สังคมไทยกำลังจับตากรณีชาวต่างชาติเตะคุณหมอแล้วก็ไปไล่เขาไม่ให้มานั่งตรงขั้นบันไดนะครับล่าสุดทั้งชาวต่างชาติและภรรยาคนไทยไหว้สวยขอโทษแล้วแต่ก็ยังคงยืนยันนั่งยันนอนยันว่าตัวเองไม่ได้เตะนะแค่หกล้มเฉยๆไปดูคลิปครับ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายชาวต่างชาติถ่ายเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวเองเป็นคนถ่ายคลิปเองจังหวะที่เดินไปแบบนี้แล้วจะเห็นแพทย์หญิงธารดาวกับเพื่อนที่นั่งดูจานอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
สักพักจะได้ยินเสียง
นี่
ปัก
อืม
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เตะ
ค่ะ
ปักเนี่ยไม่ได้เตะหกล้มแล้วไปโดนเฉยๆเราจะได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงกระแทกนะครับแต่พอกระแทกปักที่เขาอ้างว่าหกล้มเนี่ยจะได้ยินเขาพูดออกมาทันทีเลยนะปกติเวลาคนเราหกล้มเราจะอุ๊ยหรือขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ไหมแต่นี่พอหกล้มได้ยินเสียงปักแล้วเขาก็ด่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นชุดเลยนะครับ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ คือเป็นถ้อยคำที่รุนแรงนะคือแปลออกมาแทบจะฟังไม่ได้เลยนะคะ
เป็นการไล่ให้อีกฝ่ายเนี่ยออกไปนะครับคลิปนี้เป็นหลักฐานที่ชายชาวต่างชาติเขาเอาไปให้ตำรวจยืนยันว่าล้มไม่ได้เตะ
อืม
ล่าสุดชายชาวต่างชาติพร้อมภรรยานะครับแล้วก็ทนายความยังเข้าไปพบกับตำรวจด้วย
ค่ะ ใช่คือต้องบอกว่าวันนี้นะคะชายชาวต่างชาติเนี่ยภรรยาแล้วก็ทนายความนะคะเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าระหว่างที่มาเช่าพักในพูลวิลล่าที่เกิดเหตุมักจะมีคนเข้ามาในพื้นที่เป็นประจำเลยโดยก่อนที่แพทย์หญิงจะมานั่งตรงบันไดเนี่ยก่อนหน้านี้มีชาวจีนเข้ามานั่งถึงสนามเลยก็เลยกังวลถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็คิดว่าแพทย์หญิงรายนี้น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับชาวจีนก็เลยทำให้ตัวเนี่ยรู้สึกโกรธแล้วก็ด่าทอไปตามคลิปดังกล่าวพูดแล้วนะคะยอมรับแล้วนะว่าด่าทอนะคะ ชายชาวต่างชาติยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้เตะหลังของแพทย์หญิงแต่เป็นการเดินเดินมาแล้วก็สะดุดล้มพร้อมกับโชว์ภาพถ่ายรอยแผลเท้าให้สื่อดูด้วยส่วนที่ไม่ได้ขอโทษแพทย์หญิงน่ะเพราะว่าขนาดนั้นยังรู้สึกโมโหอยู่และไม่ได้มีการดูถูกหญิงไทยตามที่แพทย์หญิงดังกล่าวเนี่ยเขาได้กล่าวอ้างไปก่อนหน้านี้แต่เป็นการสอบถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการสื่อสารระหว่างการแถลงข่าวชายชาวต่างชาติและภรรยายกมือไหว้ขอโทษภาพนี้คุณผู้ชม
ครับ
ยอมรับนะคะบอกว่าใช้อารมณ์มากเกินไป
ส่วนที่กรณีคุณหมอเขาบอกว่าทางภรรยาคนไทยเนี่ยไปด่าคุณหมอเขาว่าอีกดอก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการไปกล่าวหาบอกว่าเนี่ยมาบุกรุกที่เขาลูกชายเขาเป็นตำรวจเดี๋ยวเอาปืนยิงเนี่ยยังไม่เป็นไรเลยเอาผิดเขาไม่ได้เรื่องนี้เป็นไง
ค่ะ คือเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนั้นนางหงุดหงิดตื่นมาแล้วหงุดหงิดก็เลยเผลอหลุดคำนี้ไป
ยอมรับไหมเรื่องปืนอ่ะ
คือเขาบอกว่าก็ข่มขู่เรื่องอาวุธจริงๆอะนะคะเขาพูดแบบนี้โดยบอกว่ารู้สึกเสียใจหลังทราบว่าเป็นแพทย์หญิงชาวไทยเอาไปฟังเสียงค่ะ
ขอโทษจากใจจริงที่ทรายแสดงมารยาทที่ ไม่น่าให้อภัย ก็ทีนี้ทรายขอโทษทุกฝ่ายขอโทษทุกสื่อที่ว่ามันทำให้ภูเก็ตเราเสียหายตรงนี้นะคะทรายขอโทษมากๆถ้าไม่ทรายไม่อารมณ์เป็นหลักคือโกรธอะไร
ตรวจสอบแล้วครับผมถามเรื่องประกัน นะครับ ก็มีการ เนี่ยเข้าไป เพื่อให้ไประงับเหตุ ในเรื่องของ
ทราย ตอนนี้รู้สึก
การข่มขู่เนี่ยไม่มีแน่นอน
ค่ะเสียใจขอโทษจากจริงใจค่ะทรายขอโทษทุกสื่อ
นะครับ นะไม่มีแน่นอน
ทรายขอโทษ
นะเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาก็
ทุกอย่างค่ะ จะให้ทำยังไงทราย
ขอโทษ
บอกว่า
ยินดีค่ะ
ขอโทษคุณหมอไหมครับ
ค่ะคุณหมอขอโทษค่ะขอโทษ
ก็มี แต่ที่เราฟัง
ค่ะเพราะเดี๋ยวนั้นไม่ทราบว่าเป็นคุณหมอทรายขอโทษ
นะครับที่ว่ามันโทรแจ้งเหตุแล้วเข้าไประงับเหตุ
เนี่ย
นะครับแต่ตกลงกันไม่ได้ เนี่ยก็
Please come here to talk in camera.
ข่าวทางเจ้าพนักงาน
อย่ายื่นเข้าไปเลยอุตส่าห์เดินออกมา
เพราะขณะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุคืบหน้าที่จะมีการ
It's not helpful when you're just
จับกุมอะไรก็แล้วแต่
camera. Please come to me.
หลังจากที่ตอนแรกบอกไม่ยอมขอโทษ
ค่ะ
ตอนนี้พอเป็นข่าวอะไรมาขึ้นมาแบบนี้ก็ยกมือไหว้ขอโทษกันแล้วทั้งคู่นะครับส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงปางช้างที่ชายชาวต่างชาติเนี่ยทำอยู่ อยากจะรู้ว่าถูกต้องตามกฎหมายไหมล่าสุดนายสุทัศน์นิยมไทยปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตเปิดเผยถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบปางช้างซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางพบว่ามีช้างอยู่14เชือกนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบไมโครชิปของช้างว่าตรงตามที่ขออนุญาตหรือไม่ ส่วนกรณีใบอนุญาตประกอบกิจการปางช้างเป็นอำนาจของเทศบาลหรือว่าอบต.ในพื้นที่นั้นๆในส่วนของปศุสัตว์เองจะรับผิดชอบเรื่องการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกตรวจสอบใบอนุญาตและเรื่องโรคระบาดต่างๆของสัตว์นะครับกลายเป็นประเด็นต่างๆที่แตกออกมามากมายเลยครับ